สวัสดีค่ะ พบกับช่อง อะไรคะ ช่องสองคน Gamer ใบข้าวใบบัวนะคะ วันนี้ เราอยู่กันในเกมอะไร เกม Minecraft อีกแล้วนะคะ เป็นเกมที่เราเคย cast ไปแล้วนะคะ แต่ว่ากลับมา cast อีกเพราะว่าเรามีวิธีการสร้างบ้านเป็นบ้านลอยฟ้านะคะ นี่ เดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่พี่จะอะไรที่ดูพี่จะไปสร้างนี่ใหม่ค่ะ นี่ เป็นที่ที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่ามันมันเป็นบรรยากาศสดชื่นดีนะคะ เพราะว่า วันนี้นะคะ พี่จะลองสร้างบ้านกระจกค่ะ สร้างบ้านกระจกยังไงนะคะ ก็คือเราจะ นี่เราเคยเลี้ยงมันสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ด้วยนะคะ อันนี้คือหมู หมูเป็นคนนะคะ ไม่ใช่ ฝั่งนู้นนะคะ คืออะไรเอ่ย หมู่บ้านค่ะ หมู่บ้านทะเลทราย พี่เล่นโหมดนี้แล้วพี่เจอนะคะ
งั้นก็ลงไป ดูดิ
พี่เล่นโหมดนี้แล้วพี่เจอบ้านอันนี้นะคะ พี่ไม่ได้สร้างนะคะ ซอมบี้สร้างค่ะ จริง ๆ ค่ะ เพราะว่าพี่สร้างแบบนี้ไม่เป็นนะ พี่สร้างแบบนี้ไม่เป็นนะคะ ซอมบี้เป็นคนสร้างค่ะ แล้วพี่ก็จะไม่ทำอะไรกับบ้านเขานะคะ เพราะว่าไม่งั้นพี่จะโดนฆ่านะคะ ถ้าไหนมี creeper นั่นแหละค่ะ ซอมบี้โหดแน่นอนค่ะ นั่นไงเจอแล้วตัวนึงยังอยู่ในนี้อยู่เลยค่ะ ปล่อยให้มันติดไปนะคะ ถ้าเราไปฆ่าเขาเนี่ยบอกเลยนะ เราตายเองค่ะ เพราะพี่เคยฆ่าแล้วนะคะ พี่ฆ่าตายนะ แต่ว่าพี่ไม่อยากฆ่าเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะโดนจะโดนไปอีกนะคะ จากนั้นเราก็ดูพื้นที่นะคะ แล้วเราก็ว่า อืม สร้างตรงนี้นะคะ ให้มันติดกับอันข้างหลังนะคะ เพราะว่าเราจะใช้พื้นที่อย่างเหมาะสมนะคะ หน้าบ้านก็เอาสร้างตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันมีพื้นที่แล้วก็เราต้องปิดติดไฟหน้าบ้านด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ติดบ้านเราจะไม่สวยนะคะ วิธีการสร้างนะคะ ให้เราเอานี่มาก่อนนี่ ชิบชิบสูงสูงเลยนะคะ บ้านเราจะได้สูงสูงซอมบี้ ซอมบี้นะคะว่า creeper เราควรไม่ไปยุ่งกับมันนะคะ ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมัน มันก็ไม่มายุ่งกับเราอ่าให้สูงพอๆกันนะคะ จากนั้นเราก็ลง เราควรจะทุบแบบนี้นะคะ มันจะได้กระจกอันใหม่ด้วย บิดแบบนี้ นี่ไปเลย เราทำแบบนี้นะคะ วิธีการนี้มันจะทำให้เราได้บ้านแบบลอยฟ้านะคะ มันจะได้ อิฐมันจะไม่ร่วงลงมานะ ถ้าเป็นทรายที่เราทุบนะคะ มันจะร่วงลงมา แต่ว่าอันนี้มันไม่ร่วงนะ ซอมบี้ตายไปแล้วค่ะ เพราะมันโดนแสงอาทิตย์ไม่ได้นะคะ เราต้องเอาแบบว่าสูงๆเลยนะคะ ถ้าไม่สูงนะคะ แมงมุมปีนค่ะ
ค่ะ ค่ะ เห็นปะมันตาสี มันก็เลยจะเนียน
นี่นะคะ เราทุบก่อนนะคะ ในการที่เราทุบเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม มันจะไม่มีอะไรเพิ่ม อย่าไปทุบเยอะเกินไปนะคะ เออ อย่างนั้นแหละ มันจะได้ไม่มีขอบอะไรนะคะ ก็ดีแล้ว เพราะว่ามันจะได้ เข้ากันค่ะ ทำให้เสร็จเลยนะคะ อันนี้เราจะทำให้เสร็จนะคะ แล้วก็จะให้ทุกคนดูบ้านด้วยว่าสวยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ เพราะว่าบ้านกระจกใครๆก็ว่าสวยนะคะ เพราะมันสวยมันจะมีบ้านสองชั้นนะคะ อันนี้สองชั้นแน่นอนค่ะ หรือถ้าใครอยากได้บ้านสามชั้นนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่จะทำให้นะคะ นี
มัน่เห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้ว
ครั้งนี้พี่จะถ่ายแบบว่าไม่ให้เห็นหน้านะคะ
มันเห็น
เพราะว่าวันนี้ไม่ได้อัดวิดีโอเยอะ เพราะว่าวันนี้ เพราะว่าวันนี้ ไม่ได้เล่นตอนเย็นนะคะ อ่ะ เราจะดูนะไหนเท่ากันไม่เท่านะคะ ก็ทุบออก จากนั้นก็ ทำให้มันเหมือนรั้วเข้านะคะ เพราะว่า เราจะได้ไม่ต้อง เราจะรู้นะคะ อ่ะ อ่ะ ดูดู นะ
อย่าจีอย่าจี
เห็นแบบนี้แปลว่าอันนี้สั้นเกิน ทุบนะคะ จากนั้นก็ มาทางนี้ เราจะใช้ ละถ้าเราอะออกมาจากประตูนะคะ เราต้องบินไว้ก่อนเลยนะ หรือว่าถ้า
อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะ
เราเข้าประตูไม่ได้เนี่ย เราก็เข้าจากทางนี้ก็ได้นะคะนี่ พี่จะบอกเลยนะว่าพี่เลี้ยงสัตว์อะไรบ้าง พี่เลี้ยงแมวไว้ด้วยนะคะ อ่ะ ถ้าเราทุบ ถ้าเราทุบกระจกออกนะคะ มันก็จะได้กระจกเพิ่มด้วย แล้วเกมนี้นะคะไม่ต้องคราฟค่ะ หรือว่าถ้าเราอยากคราฟของที่มันไม่มีก็ได้นะ ถ้าแต่กระจกไม่ต้องคราฟนะคะ ไม่ต้องคราฟ มันมี มันจะเพิ่มมาให้ถ้าเราทุบออก ถ้าสร้างบ้านกระจกมันจะดีตรงที่เราจะได้เห็นซอมบี้ได้ชัดเจนนะคะ แล้วถ้าบ้านเราไม่ติดกระจกนะคะ ซอมบี้เข้าค่ะ เราจะได้รู้ด้วยไงว่าซอมบี้มันมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ถึงเราสร้างแบบนี้ เพราะว่าเรากลัวซอมบี้มากๆเลยค่ะ
อันนี้หนูพี่ข้าว
ฮะ
อันนี้หนูสร้างแบบสองชั้น
อันนี้เราจะสร้างบ้านแบบสองชั้นเลยนะคะ
ก็คือ
หรือว่าถ้าใครอยากได้สามชั้นก็
ข้างล่างเอาไว้หมา
บอกได้นะ
เอาไว้ให้หมา
นี่เห็นไหมมันสวยมากเลย
แล้วก็ข้างบนเอาไว้ให้หนูพักพิง
เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวพี่จะดูว่าอันนี้พี่เหลือไว้ก่อน โอเค เพราะว่าตอนแรกพี่เหลือไว้ค่ะ
ทำไมแกทำไมมันเห่า
ถ้าฟ้ามืดยังไงเราก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะเราลอยได้
มันไม่ทำอะไรเราหายไปไหนที่ที่เราจะสร้างบ้านอืมเอ้ยไม่ใช่ นี่สุนัข
เนี่ยค่ะ ถ้าเราทุบออกมันก็จะเพิ่มมาให้นะคะ
ไม่เข้าตอนนี้หนูใกล้หมดแล้ว
เราจะใช้ไฟด้วยนะคะ เพราะว่ามันมืดนะคะ มันจะมืดแล้ว
น้องแมว
บ้านทุกหลังนะคะ ต้องมีไฟแบบนี้นะคะ หรือว่าจะใช้ไฟเล็กแบบนี้ก็ได้นะคะ เราใช้กระจกต่อนะคะ
ตอนนี้เจ้าหมา เจ้าหมาจะเกเรเราสร้างของ
เราก็จะใช้อันนี้ต่อนะคะ ครั้งนี้เราจะทำให้
เดี๋ยวฮะ
เสร็จนะคะ เพราะว่าถ้าคราวที่แล้วเนี่ยเราทำไม่เสร็จ
มัน น่าสงสา
แล้วก็
ร
เราต้องทำให้เสร็จให้ได้ อันนี้คือพรมนะคะ ปูได้ค่ะ ต่อเลย
เอ้า
ทำให้เสร็จก่อนมืดนะคะ อ่ะ
ลอย
ถ้ามืดแล้วนะคะ พี่จะจบคลิปไว้แค่นี้ก่อน แล้วพรุ่งนี้นะคะ พี่ก็จะลงอีกนะคะ ลงอันนี้เลยค่ะ เพราะว่าพี่ลงทุกวันนะคะ ตอน ตอนที่กลับมา ลงทุกวัน แต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้ลงเพราะว่ามัน ไอ้นี่เฉยๆ เพราะว่าต้อง
อะไรก็
ทำการบ้านนะคะ
อะไรก็ ฮะ อะไรก็
เรียบร้อยค่ะ ใกล้มืดแล้วนะคะ ตอนนี้ที่จ้างวาวาไว้ถ้าเพื่อเพื่อแสงสว่างเลยทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่มีแสงสว่างเลย
อะไรก็
ข้างล่างนะคะ ไฟเพียบค่ะ
อะไร
นี่ นี่ค่ะ ใกล้ค่ำแล้วค่ะ นี่เห็นไหม
แต่หนูข้ามไปแล้ว
ท้องฟ้าจะเป็นแบบนี้ เราต้องติดไฟตรงนี้ไว้ด้วยนะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูซอมบี้นะคะว่าเป็นไง เมื่อกี้เราให้ดูไปแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะเห็นไม่ชัด ถ้ามืดแล้วเดี๋ยวพี่จบคลิปแล้ว พรุ่งนี้พี่จะอัดใหม่นะคะ
อะไรอ่ะ
ป่านนี้นะคะ ซอมบี้มาแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ไง ปกติซอมบี้มาตอนนี้นะคะ เพราะว่าใกล้ค่ำก็ต้องมา วิธีการสร้างบ้านสองชั้นมันก็ไม่ได้ยากนะคะ ถ้าใครทำไม่ได้ ดูคลิปนี้นะคะ จากนั้นก็ทุบก่อนเพราะว่าเรารู้แล้วจะทำประตูตรงไหน นี่มันเหมือนสระว่ายน้ำไหมคล้ายๆนะ สระว่ายน้ำใส ใครกล้าเล่น เป็นคนที่อยู่ดีหน่อย นี่นะคะ แล้วเราก็จะไปติดไฟฝั่งนู้นให้น้องๆด้วยนะคะ เพราะว่ามันมืด จะได้เห็นแสงสว่างนะคะ เราก็จะใช้ตรงนี้นะคะ เพราะ มืดเกิน ต้องใช้อันนี้ละ จุดไฟให้แสงสว่าง ตรงนี้นะคะ มันยังมืดตรงเนี้ย มันก็เลยไม่มีแสงสว่าง เดี๋ยวพี่จะทำให้นะคะ อ่ะ มันจะได้มืดแค่สองอันก็พอละ อ่ะ จากนั้นก็ขึ้นนะคะ เป็นฐานขึ้นตัวแรก อ่ะ มืดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือส่วนชั้นสองนะคะ อืมเอาไว้คลิปหน้าก็แล้วกันนะคะ คลิปหน้าจะบอกพี่จะทำเสร็จเลยนะคะ พี่สัญญานะคะว่าพี่จะทำเสร็จ ถ้าพี่ทำไม่ เสร็จนะ น้องๆจะให้พี่ทำบ้านกี่ชั้นก็ได้นะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ กดกระดิ่งด้วยนะ